สิเป็นไข่เจียวหรือไข่ขั่วก็ลองเบิ่งล่ะมื้อนี้ <laughs> เป็นคนบ่ค่อยถนัดอาหารผัดๆ มันๆ แต่ว่าก็เอาที่รสชาติที่ตัวเองชอบ หอม ผู้ใดสงสัยว่าเป็นหยังคือเฮ็ดคลิปนำหมู่เด้ ที่เฮ็ดนี่เพราะว่า ปกติก็ตัดต่อคลิป ไอ้คลิปยาวที่เป็นแบบ on demand แล้วก็ภาพนิ่ง ถ้าภาพสวยๆ ถ้านั่นเขาก็จะกดไลค์กดแชร์กันอย่างนี้นะ แล้วก็คนไข่เจียว นี่